สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ย่าดาวจะมาแนะนำวิธีการคัดลอกลิงก์เพื่อแชร์ช่อง YouTube ไปให้เพื่อนๆของเราได้ติดตามและรับชมช่อง YouTube ของเรานั่นเอง มีเพื่อนคนหนึ่งทักมาถามย่าดาวว่า ขอวิธีการคัดลอกลิงก์ช่อง YouTube หน่อย ไม่ใช่คัดลอกลิงก์คลิปนะคะ ได้เลยจ้าจัดให้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการคัดลอกลิงก์ช่อง YouTube ของเรานะคะ ไปให้เพื่อนๆ
มาที่ หน้าช่องของตัวเองนะคะ เสร็จแล้วก็กดตรงคำว่าคุณ ของบางคนก็จะอยู่มุมขวามือด้านบน บางคนก็จะอยู่มุมขวามือด้านล่างนะคะ แล้วแต่ของใครอัปเดตไปถึงตรงไหนแล้วนะคะ อ่ะ จิ้มคำว่าคุณนะคะ จิ้มคำว่าคุณเสร็จแล้วเราก็กดไปที่คำว่าดูช่อง นะคะ กดคำว่าดูช่องเสร็จแล้ว เราก็จะมาเจอช่องหน้านี้นะคะ พอมาถึงหน้านี้แล้วเราก็กดสามจุดมุมขวาบนเลยนะคะ แล้วก็กดคำว่าแชร์ พอกดคำว่าแชร์มันจะขึ้นมาให้เราเลยนะคะ เลือกเลยแล้วก็กดคำว่าคัดลอกลิงก์เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ เมื่อเราได้ลิงก์มาแล้ว เราก็จะไปแชร์ตาม เฟซ ไลน์ หรือกับแชทเพื่อนๆได้เลยนะคะ อ่า เสร็จแล้วสำหรับการคัดลอกลิงก์นะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แหละวิธีการคัดลอกลิงก์ไปส่งต่อให้เพื่อนๆของเราได้เข้ามาติดตาม เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ช่อง YouTube ของเรานั่นเองสำหรับ YouTube มือใหม่ที่ยังไม่ค่อยเป็นนะคะ ย่าดาวก็ไม่ใช่คนเก่งอะไร แต่ว่าก็พอเป็นบ้างก็สามารถแนะนำให้ได้ใครอยากจะรู้เรื่องอะไรนะคะ ที่เป็นเบื้องต้นของการทำช่อง YouTube นะคะ ก็ทักทายเข้ามาได้นะคะ ถามเข้ามาได้ ย่าดาวจะทำคลิปลงให้นะคะ อันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ถามเข้ามา ย่าดาวก็จะได้มีคลิปลงมาเป็นคอนเทนต์ด้วย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนช่องย่าดาวโดยเสมอมา ขอบคุณการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ช่องนี้จะมีทั้งเรื่องเล่าล้านแปด นานาสาระเลย ทำอาหารกินก็มี สุขใจกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ